เราเชื่อว่าทุกคนที่เกิดและเติบโตในประเทศนี้ ต้องเคยถูกปลูกฝังค่านิยมความเป็นเด็กดีกันมาบ้างไม่มากก็น้อย ไม่ว่าจะจากพ่อแม่ คนในครอบครัว หรือครูอาจารย์ในโรงเรียนก็ตาม ซึ่งจุดเริ่มต้นของสิ่งนี้เกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2498 สมัยของจอมพลป.ที่ได้เริ่มจัดงานวันเด็กแห่งชาติครั้งแรกขึ้นทั่วประเทศ เพื่อให้สังคมไทยในตอนนั้น เห็นความสำคัญและคุณค่าของเด็ก โดยเหตุผลที่ว่าเยาวชนจะต้องเป็นกำลังสำคัญและอนาคตของชาติ แต่ถ้าเราลองกลับมามองสถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบัน สิ่งที่รัฐไทยกระทำกับเยาวชนที่ออกมาต่อสู้เรียกร้องสิทธิเสรีภาพและประชาธิปไตย กลับไม่เป็นอย่างนั้น เพราะตั้งแต่ปีพ.ศ. 2563 จนถึงปีพ.ศ. 2565 มีเยาวชนถูกดำเนินคดีจากการชุมนุมทางการเมือง อย่างน้อยทั้งสิ้น 283 คนใน 210 คดี มากกว่านั้นยังมีเยาวชนที่ถูกดำเนินคดีมาตรา 112 อีก 17 รายใน 20 คดี และความรุนแรงทางกฎหมายเหล่านี้ก็ได้กลายเป็นการตีตราเยาวชนที่ออกมาต่อสู้ว่าเป็นเด็กไม่ดี ไม่เคารพเชื่อฟังผู้ใหญ่ และไม่อยู่ในค่านิยมความเป็นเด็กดีเหมือนกับคนอื่นๆ
โดนพม.อ้างว่าเขามาคุ้มครองเด็กด้วยการสั่งให้คนฉุดกระชากลากดึงเราออกไป
ผมโดนตำรวจชนตึ้งตำรวจก็ปืนจี้ลงมาหลังจากนั้นผมก็โดนตำรวจทำร้ายร่างกาย
เรามีเยาวชนที่ถูกดำเนินคดีอาญาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเกือบ300 คน พอเขาเห็นว่าสังคมมันไม่ได้เอื้อให้เขาเติบโตหรือมีโอกาสเขาก็ออกมาบนถนนน่ะ
เราคิดว่าเด็กก็ควรที่จะแบบแสดงออกทางการเมืองนะ ตอนนี้เราคิดแบบนี้โตไปเราอาจจะคิดอีกแบบก็ได้ แต่อย่างน้อยขอให้วันนี้เรามีพื้นที่ในการแสดงออกแค่นั้นเลยจบ
แล้วเราเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยสิ่งที่ทำให้เรายังเป็นมนุษย์ถึงทุกวันนี้ก็คือเสรีภาพ ถ้าเด็กไม่ได้รับเสรีภาพเนี่ยมันก็ไม่ต่างจากสัตว์ในกรง ก็มาสนใจการเมืองแต่ประมาณ61 62เราก็เป็นคนที่เรียนค่อนข้างหนักมาตลอดเรียนพิเศษวันเสาร์8 โมงถึง2 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้ชีวิตอย่างนี้วนๆมาเราก็เลยทำให้เราเห็นปัญหาในระบบการศึกษาแบบมันมีปัญหาอะไรบ้างค่ะ
ว่าจริงๆพื้นฐานคือเป็นคนแบบสนใจการเมืองมานานมากๆแล้วตั้งแต่ หลังรัฐประหารช่วงปี 57 แรกๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แรกๆก็อยู่บ้านก็เรียนอย่างเดียวครับรัฐเขาบอกเดี๋ยวเข้ามาดูกันเรื่องเรียนเรื่องอะไรนี้ก็มีประยุทธ์นี่แหละเข้ามาโรงเรียนผมก็บอกจะมาส่งเสริมให้โรงเรียนดีขึ้นมีอะไรดีขึ้นแต่ก็ไม่มีเหมือนเดิมบ้านผมเป็นสลัมในชุมชนก็มีแต่คนเมายารัฐบอกเดี๋ยวจะส่งเสริมให้ยาเสพติดมันลดลงแต่จริงๆก็ไม่สังคมมันก็แย่ลงมันบอกจะทำตามสัญญาก็ไม่มีอยู่จริงครับ
ช่วงต้นปี 63 ก่อนที่จะมีโควิดแล้วก็ล็อกดาวน์ขึ้นมาเราก็ไปชุมนุมครั้งแรกค่ะที่ม.เกษตรเรื่องของแรงเสียดทานจากครอบครัวเนี่ยแรงค่ะจริงๆรุนแรงมากในช่วงปี 63 คือทะเลาะกันบ้านแตก
เราเริ่มเป็นแกนนำจับไมค์ปราศัยอะไรอย่างงี้ก็ประมาณ63อะค่ะพอสถานการณ์การเมืองเริ่มรุนแรงขึ้นเขาก็บอกว่ามันเป็นสิทธิของผู้ปกครองที่จะปกป้องลูกพยายามค่อยๆลิดรอนสิทธิขั้นพื้นฐานแบบถ้ายังไม่เลิกเคลื่อนไหวจะให้ลาออกจากโรงเรียนหรือแบบตัดสัญญาณมือถือเราตัดสัญญาณเน็ตไม่ให้เราติดต่อใครได้มันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เราเข้าใจในการลิดรอนสิทธิทางการเมืองของแบบคนมากขึ้นค่ะ
คือหนูไปออกรายการรายการหนึ่งคนที่ไปออกอะหลายคนนะมักจะโดน112หลังจากนั้นแล้วเรื่องตลกมีอยู่ว่าถ่ายเสร็จคือพ่อโทรมาหมายมาบ้านแล้วก็แบบโอเคพอเขาเริ่มอ่านคือรู้เลยว่า112
เขาบอกว่าการที่เราไปนั่งอ่านหนังสือที่แมคโดนัลด์ที่จะมีขบวนเสด็จผ่านเนี่ยถือว่าเป็นเด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำความผิดโดนพม.อ้างว่าเขามาคุ้มครองเด็กด้วยการสั่งให้คนฉุดกระชากลากดึงเราออกไป ก็คือจับเราไว้ในกองปราบปรามยาเสพติดจริงๆนะก่อนที่เราจะโดนหิ้วเนี่ยเราก็บอกเขาว่าเราขอกินยาก่อนแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวค่อยไปกินที่พม.ซึ่งเราก็งงกับตรรกะเขามากว่าพี่จะคุ้มครองเด็กแต่พี่ไม่ให้เด็กกินยาโรคประจำตัวพี่มาเอาอะไรซึ่งการคุ้มครองกับการคุกคามมันไปด้วยกันไม่ได้อยู่แล้วคุณพี่ก็ต้องเลือกสักอย่างว่าคุณพี่จะคุ้มครองหรือคุณพี่จะคุกคามแต่คุณพี่ก็เลือกที่จะคุกคามหนูอะ
ก็เห็นในทีวีมันเริ่มแล้วว่ามันมีตำรวจทำร้ายคนที่มาชุมนุมผมก็ถามแม่ถามตาถามยายเขาบอกมันก็ไม่มีอะไรหรอกเด็กอย่างมึงเขาบอกเนี่ยเขาไม่ทำมึงหรอกบอกเนี่ยครับก็ไปดินแดงครับผมโดนตำรวจชนตึ้งจักรยานมันกระเด็นนะผมก็หล่นคลองไปอ่ะตำรวจก็ปืนจี้ลงมาก็วันพ่อวันที่5มันก็มีพวกคอฝอพวกอะไรมาล็อกผมอะจะให้ผมขึ้นหลังกระบะตอนแรกเจาะยางผมต่อยผมตีท้องผมเขาพาผมเข้าไปสอนอผมก็วิ่งออกมามีสื่ออิสระเข้าตามมาเขาก็บอกว่าให้งดทำกิจกรรมอย่าไปไหนผมไม่ฟังเขาเขาไม่ใช่พ่อแม่ผมบังคับผมไม่ได้ผมก็ไม่ทำ
ถ้าเป็นเรื่องภาพรวมความรุนแรงทางกฎหมายที่เกิดขึ้นกับเยาวชนที่เป็นนักเคลื่อนไหวที่ออกมาในทางทฤษฎีพวกเราเรียกสิ่งที่น้องๆกระทำว่าเป็นการกระทำความผิดในสิ่งที่กฎหมายบอกว่าผิดแต่สำหรับพวกเราเนี่ยกฎหมายที่มาบอกว่าผิดเนี่ยเราเห็นว่ามันเป็นกฎหมายที่มันเกินความจำเป็นก็คือกฎหมายที่เขาเรียกว่าพรก.ฉุกเฉินเนาะมันเป็นกฎหมายที่ออกมาโดยนายกรัฐมนตรีใช้อำนาจโดยตัวเองออกมาไม่ได้เป็นไปตามหลักการประชาธิปไตยมันก็เลยเป็นความลักลั่นกันเด็กและเยาวชนนะคะที่เขาออกมาร่วมชุมนุมมาใช้เสรีภาพชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธเนี่ยเขาก็อ้างสิทธิตามรัฐธรรมนูญได้แล้วก็อ้างสิทธิตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กได้ด้วย
คดีทางการเมืองของเยาวชนที่ผ่านมายังคงเป็นที่สนใจของหลายฝ่ายในสังคม เพราะการตอบโต้ของรัฐต่อเยาวชนนั้น ขัดกับหลักการตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กที่ประเทศไทยได้เข้าเป็นภาคีสมาชิกอนุสัญญานี้ เมื่อวันที่ 27 มีนาคม พ.ศ. 2535 และมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 26 เมษายน พ.ศ. 2535 เพราะถ้าเราลองเข้าไปสำรวจในอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กในข้อ 15 ได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่ารัฐภาคีต้องยอมรับสิทธิของเด็กที่จะมีเสรีภาพในการสมาคมและเสรีภาพในการชุมนุมอย่างสงบและไม่อาจจำกัดสิทธิเหล่านี้ นอกจากนี้ยังระบุอีกว่าเด็กสามารถแสดงความคิดเห็นเหล่านั้นได้อย่างเสรีในทุกๆเรื่องที่มีผลกระทบต่อเด็ก ซึ่งหมายความว่าเด็กจะต้องไม่ตกอยู่ในอันตรายหรือเผชิญกับความรุนแรงและการถูกคุกคามข่มขู่ทุกรูปแบบ
พอเรื่องแบบนี้มันไม่เกิดขึ้น ในทางที่เป็นทางการพอเขาเห็นว่าสังคมมันไม่ได้เอื้อให้เขาเติบโตหรือมีโอกาสเขาก็มีส่วนร่วมในแบบของเขาอะเขาก็ออกมาบนถนนน่ะเพราะว่ามันไม่ได้มีพื้นที่อื่นให้เขาไปเข้าร่วมไงพี่มองว่าหน่วยงานของรัฐอะรวมถึงศาลเองปรับตัวไม่ทันรับมือไม่ทันกับความเปลี่ยนแปลงหรือว่ากับเด็กกลุ่มนี้เครื่องมือระเบียบกลไกต่างๆหรือแม้แต่ทัศนคติของคนที่ทำงานมันเป็นกรอบเดิมกรอบคิดสำหรับเด็กที่ถูกคดีอาญาแบบนี้ แต่เด็กที่ถูกคดีอาญาที่เขาเรียกว่าคดีการเมืองอะคดีทางความคิดอะเขาไม่เคยเจอ
คือถึงแม้ว่าเราจะเป็นเยาวชนจะอายุเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยเรามีสิทธิที่จะรวมกลุ่มเรามีสิทธิภายใต้อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก ICCPR รัฐธรรมนูญแล้วเราเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยสิ่งที่ทำให้เรายังเป็นมนุษย์ถึงทุกวันนี้ก็คือเสรีภาพเด็กเองก็เป็นมนุษย์เหมือนกันถ้าเด็กไม่ได้รับเสรีภาพเนี่ยมันก็ไม่ต่างจากสัตว์ในกรงที่แบบรอให้คนมาป้อนข้าวรอให้คนมาแบบนั่งลูบหัวไปวันๆ
เด็กดีมันเป็นได้อยู่แล้วแต่มันไม่ต้องการบังคับอยู่แล้วครับ10 ข้ออะไรแบบนี้ไม่ฟังอยู่แล้วครับมันเป็นการที่ผู้ใหญ่บังคับเราครับ
วาทกรรมอีกคำว่าเด็กดีที่รัฐเป็นคนสร้างมาคือมันปลอม
เด็กดี คือเด็กที่ถูกเคารพสิทธิไม่มีเด็กคนไหนที่สามารถเติบโตได้ถ้าถูกแบบลิดรอนสิทธิ์มาตั้งแต่เกิด
เรามีเยาวชนที่ถูกดำเนินคดีอาญาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเกือบ300 คน ข้อเสนอมีข้อเดียวเลยค่ะก็คือยุติการดำเนินคดีกับเด็กและเยาวชนซึ่งรัฐเนี่ยสามารถทำได้เพราะว่ามันไม่เป็นประโยชน์กับการทำให้สังคมเสียประโยชน์ด้วยซ้ำ
อนาคตผมก็อยากโตเป็นนักตกปลาก็ตอนแรกก็อยากเป็นตำรวจนี่แหละครับผมอยากทำแบบพวกไล่จับยาเสพติดทุกวันนี้ก็ยิ่งโหดร้ายมันยิ่งกว่าเดิมครับเห็นตำรวจโอ้โหยิงอย่างเดียวทำร้ายประชาชนอำนาจอยู่ในมือเขาจะทำอะไรก็ได้
อยากให้สังคมมีรัฐสวัสดิการโอบอุ้มเขาการศึกษาฟรีว่าแบบเด็กนักเรียนที่แบบสีรุ้งเพื่อแบบนอกจากแบบความเท่าเทียมกันทางเพศแล้วก็จะสื่อว่าทุกคนมีความต้องการที่ต่างกันเราควรจะมีแบบพื้นที่ในการที่ให้เด็กๆแต่ละคนเนี่ยแสดงออก
ก็เนี่ยนะคะเป็นเราที่เป็นบุคคลเฝ้าระวังพิเศษระดับแดงนี่ก็คือแบบการคุกคามหลายๆรูปแบบที่เราเจอไม่ว่าจะเป็นมาจากพม.การคุกคามจากกระทรวงศึกษาธิการหรือว่าเป็นการคุกคามจากตำรวจฝากถึงรัฐมนตรีพม.นะคะ ว่าหน่วยงานคุณพี่จะเลิกคุกคามพวกหนูได้ไหม
ถ้าฝากสำหรับผู้ใหญ่เราห้ามดอกไม้บานไม่ได้ในอนาคตมันเป็นโลกของเขาไงในเมื่อเขาเห็นว่าโลกทุกวันนี้มันยังไม่เหมาะสมเพียงพอกับที่เขาจะเติบโตไปอย่างมีคุณภาพแล้วเด็กเขาออกมาเรียกร้องเพื่ออนาคตที่ดีกว่า
ผู้ใหญ่เขาชอบบังคับเด็กมันต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองไม่ใช่การบังคับของผู้ใหญ่
เราคิดว่าเด็กก็ควรที่จะแบบแสดงออกทางการเมืองนะเพราะการเมืองมันก็คือเรื่องของทุกคนแหละตอนนี้เราคิดแบบนี้โตไปเราจะคิดอีกแบบก็ได้แต่น้อยขอให้วันนี้เรามีพื้นที่ในการแสดงออกแค่นั้นเลยจบสำหรับหนูหนูคิดว่าหนูสตรองมากพอที่จะยืนตรงนี้แล้วแบบว่าพยายามส่งเสียงเชื่อมั่นในความเป็นตัวเองว่า สิ่งที่หนูคิดสิ่งที่หนูทำสิ่งที่หนูพูดอ่ะมันเป็นสิ่งที่พึงกระทำได้ ค่ะโดยไม่ได้ขัดไปทำให้ประเทศล่มสลายเป็นภัยความมั่นคง <laughs> ไม่มีอยู่จริง
เด็กๆก็คือเด็กคนหนึ่งที่ต้องโตไปเป็นผู้ใหญ่ แล้วสักวันหนึ่งเด็กคนนั้นก็จะต้องมาปกครองลูกๆของพี่หลานๆของพี่ ถ้าพี่ยังอยากเห็นเด็กคนนั้นโตขึ้นมาแล้วยังสามารถกำหนดอนาคตของลูกหลานพี่ได้ ยังเดินไปพร้อมกับลูกหลานพี่ได้ก็จงเคารพสิทธิเด็กคนนั้น